สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวการทำลูกในหลอดทดลองกันนะคะ พี่จะพามาดูทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเลย และที่สำคัญพี่จะลองเป็นคนไข้เองด้วยค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ร้อยแปดไลค์
ร้อยแปดไล ฟ์
เท่เน่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นคลิปให้ความรู้แบบพิเศษพิเศษแบบ exclusive มากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างใครที่ตามก็จะรู้ว่าพี่เฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่มีลูกยากทำ ไอ ยู ไอ ทำ ICSI อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่สำเร็จนะทุกคนหลายๆคนนะก็คือคอมเมนต์มาเยอะมากเลยว่าขั้นตอนเนี่ยการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเขาทำยังไงเพราะบางคนเนี่ยก็คือกำลังวางแผนจะไปทำเหมือนกัน แล้วบางคนก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวหรือเปล่า มันยากแค่ไหนต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะให้แบบดูจัดเต็มทุกขั้นตอนตั้งแต่ศูนย์จนถึงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเขาทำกันยังไงนะ คือเราสองคนเนี่ยไม่ได้ทำที่นี่ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทำค้างไว้ทุกคน
อ่า
พี่ยังมีตัวอ่อนเก็บเอาไว้อยู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพแต่ว่าบังเอิญว่าที่ด้านเนี่ยคือเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลซึ่งแบบว่าเขาไม่ได้ถ่ายไงแต่ที่เนี่ยก็คือเขาเมตตากรุณา
ครับ อ่าฮะ อืม ขอบคุณมากๆเลยนะครับจริงเราอะอยากเผยแพร่ในสิ่งที่เราทำไปด้วยว่ามันซับซ้อนมันยากแค่ไหน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใช่อืม วิธีการแต่ละที่ก็จะแทบจะเหมือนเหมือนกันเลย
คล้ายๆกัน
ที่เนี่ยเขาก็ให้เราเนี่ยสามารถมาถ่าย เอาจริงๆต่อให้พี่จะเคยเป็นอดีตพยาบาลมาก่อนนะแต่เราก็ไม่ได้รู้ขั้นตอนนะว่าเพราะว่าเครื่องมือแต่ละอันอ่ะมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าขั้นตอนเขาทำยังไงอะไรยังไงนะ
ครับ
ที่นี่เลยพี่อิงก็คือ SAFE Fertility Group นะคะ สาขาศรีราชานะ
เข้าไปดูกันดีกว่าฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างว้าว
เข้ามาถึงเป็นยังไง เมื่อเข้ามาในคลินิกนะคะ อันดับแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือการลงทะเบียนนะคะ อุปกรณ์หรือว่าอะไรที่เราต้องเตรียมนะ ไม่มีอะไรเลยทุกคน มีแค่เตรียมบัตรประชาชนนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเราไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะได้พบคุณหมอกันแล้วนะคะ คุณหมอนะก็จะให้คำปรึกษาทั่วไปนะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็จะเริ่มซักประวัติทั่วไปนะคะ แล้วก็จะบอกวิธีว่าทำยังไงเราถึงจะมีลูกนะ ทั้งขั้นตอนแล้วก็วิธีการอะไรบ้างนะ คุณหมอก็จะบอกเราละเอียดเลยทุกคน
ครับ สวัสดีครับหมอหมิงนะครับ นายแพทย์สิทธนันท์เทนธรานนท์นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญรักษามีบุตรยากนะครับ แล้วก็ผ่าตัดส่องกล้องทางนรีเวชนะครับ อยู่ที่ Safe Fertility ครับผม ซึ่งถ้าในรอบธรรมชาติถ้าเราดูในคนที่เมนมาตรงเนาะ ในคนที่เมนมาตรงเนี่ย
ค่ะ
สมมุติเราเริ่มมีเมนมาไข่เนี่ย มันจะค่อยๆโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้นตามรอบประจำเดือน
อืม
แล้วพอไข่โตขึ้นถึงระยะที่มันโตสมบูรณ์แล้ว
อืม
มันก็จะบอกต่อมใต้สมองเราว่าแบบเฮ้ยฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมจะตก
อืม อืม
ต่อมใต้สมองก็จะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อ แอล เอช ออกมาครับ
ค่ะ
พอหลั่งออกมาแล้วไข่ก็จะตก แล้วถ้ามีเพศสัมพันธ์กันตรงก็จะอาจจะตั้งครรภ์ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
ตั้งครรภ์อ๋อ
ซึ่งซึ่งเราตรวจว่าตกไข่ไม่ตกไข่ที่ตรวจฉี่นะครับก็คือตรวจแผ่นสองขีดก็คือตรวจฮอร์โมนตัวนี้แหละฮอร์โมนแอล
ค่ะ อืม
เอช ดูว่ามีการตกไข่เกิดขึ้นไหม
อันนี้คือต้องตรวจตอนเช้ากลางวันต้องคือ fix เวลาเลยไหมคะ
ไม่มีคือตรวจเวลาไหนก็ได้แต่ความความยากของมันก็คือว่าเราจะต้องตรวจถี่ ก็คืออาจจะต้องตรวจเช้าเย็นทุกวันในช่วงที่คิดว่าไข่จะตกเพราะสิ่งที่เราดูเราดูเป็นเทรนด์เราเห็นความซีดเนาะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ซีดเข้มเข้มซีดลงซีดลงอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนที่เราถ้าเราตรวจครั้งเดียวหรือตรวจสองครั้งอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าเป็น
อ๋อ
peak ตรงไหน peak ตรงนี้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้หรือว่ามันใกล้หมดไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราไข่จะตกเนี่ยมันจะถูก
อ๋อ อ๋อ
fix ไว้ด้วยการฮอร์โมน แอล เอช ที่ขึ้นตามเวลาในรอบธรรมชาติตรงนี้ครับอาจจะยากนิดนึง
ค่ะ โอ
ดังนั้น้อาจจะต้องสำหรับคนที่มีเวลาเยอะอยู่ด้วยกันแบบตลอดเวลาอาจจะต้องมีอะไรกันแบบอาทิตย์ละอาจจะต้องสองสามครั้งในอาทิตย์ที่แบบรู้ว่าไข่จะตกในช่วงนั้นอย่างเงี้ยครับดังนั้นในคนที่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันทำงานเป็นกะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะช่วยได้ในเบื้องต้นนะครับก็คือเราก็ timing เลยก็คือจัดเวลา
ค่ะ อ๋อ
ด้วยการใช้ยาฮอร์โมนซึ่งยาฮอร์โมนที่เราให้ก็จะเป็นยากินเป็นยากระตุ้นไข่แบบเบาๆนะครับ
ยังไม่ถึงขนาดฉีดก็คือแค่กิน
ยังแค่กินก่อนอ่า
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าแล้วแต่เราถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเรามีเพศสัมพันธ์กันมาสม่ำเสมอพอสมควรแล้วไม่อยากเสียเวลาก็สามารถข้ามไปทำอย่างอื่นได้เลย
ค่ะ อ๋อ
เช่น ไอ ยู ไอ
ไอ ยู ไออืม
อ่าซึ่งไอ ยู ไอ ก็วิธีการกระตุ้นคล้ายๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
กินยากระตุ้น อัลตราซาวด์ฉีดยาให้ไข่ตก
อืม
เนาะฉีดยาให้ไข่ตกหนึ่งเข็มแล้วก็แทนที่จะมีอะไรกันเองแล้วก็มาฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกหรือการทำ
อื
ไอ ยู ไอ แบบนี้
ม
ไอ ยู ไอ ต่างจากรอบธรรมชาติก็คือแค่ว่าสเปิร์มกับไข่ใกล้กันมากขึ้น
อื
อื
อ่า
ม
ม
เพราะเวลาเรามีเพศสัมพันธ์เรามีในช่องคลอดเนาะ
ค่ะ
ครับ
สเปิร์มต้องหาทางว่ายขึ้นไปเอง
อืม
อ๋อ
ดังนั้นในกรณีที่สเปิร์มปกติเลยเนี่ยสเปิร์มไปถึงไข่เนี่ยอาจจะหลักแบบไม่ได้เยอะมากอาจจะหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่การที่เราฉีดสเปิร์มเข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยถ้าสเปิร์มปกติก็คือเอาสิบล้านตัวเป็นต้นไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกดังนั้น
อ๋อ
สเปิร์มกับไข่เจอกันง่ายขึ้นด้วยความที่สเปิร์มมีปริมาณมากขึ้น
อื
อืม
ม
อ่าดังนั้นการปฏิสนธิทุกอย่างยังเป็นธรรมชาติสมมติทำ ไอ ยู ไอ แล้วไม่สำเร็จหรือบางคนที่แบบมีปัญหาทำ
อื ม
ไอ ยู ไอ ไม่ได้หรือบางคนที่แบบอยากขึ้นทางด่วนกว่านั้นอีกอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็สามารถทำ
อื ม
ICSI ได้เลยในรอบธรรมชาติเนี่ยคนเราอ่ะเราจะเข้าใจว่าเราอ่ะมีไข่เดือนละใบถูกไหม
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆเราไม่ใช่พอเรารู้แล้วว่าไข่เราไม่ได้มีใบเดียวเราก็เลยแก้ปัญหาให้ได้ไข่หลายๆใบ
อืม
นะครับโดยการที่เราจะเริ่มฉีดยากระตุ้นไข่ก็โดย process จะฉีดอยู่ประมาณ
อืม
สิบถึงสิบสองถึงสิบสี่ วันแล้วแต่คน
อืมค่ะ
นะครับบางคนก็อาจจะนานหน่อยขึ้นอยู่กับเราตอบสนองต่อยาดีแค่ไหนเนาะ
ครับ
ค่ะ
จากไข่ที่เราเห็นในอัลตราซาวด์เล็กๆแบบนี้ตอนตั้งต้น
ค่ะ
มันก็จะค่อยๆโตขึ้นแล้วสุดท้ายก็จะโตขึ้นแบบนี้เมื่อไข่โตขึ้นถึงระยะที่เราโอเคขนาดโอเคฮอร์โมนโอเคแล้ว
ค่ะ
เราจะฉีดยาให้ไข่ตกก็คือเข็มสีเหลืองตรงนี้ฉีดยาให้ไข่ตกและตรงนี้สำคัญและเวลาต้องเป๊ะเพราะว่าหลังจากฉีดยาแล้วอีกสามสิบหกชั่วโมงหรือสามสิบเจ็ด
อืม ค่ะ
อืม
สามสิบแปด ก็แล้วแต่โดยประมาณนี้ครับสามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดชั่วโมงเนี่ยเราต้องมาเก็บไข่แล้วซึ่งการเก็บไข่ก็คือจะเกิดขึ้นในห้องผ่าตัดโดย
ค่ะ
ครับ
การดมยาสลบดังนั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องความเจ็บ
โอ
ครับ
นะครับจะฉีดยาให้เราหลับเลยไม่ต้องกลัวก็คือเราจะขึ้นขาหยั่งเหมือนตรวจภายในถ้าเราเคยตรวจภายในนะครับขึ้นขาหยั่งแล้วเราก็จะเอาเข็มแทงเข้าไปผ่านช่องคลอดนะครับเข็มเนี่ยขนาดเท่าเข็มเจาะเลือดนั่นแหละนะครับแล้วเราก็เอาไปดูดไข่ใต้อัลตราซาวด์คือเราใช้อัลตราซาวด์ในการไกด์เราว่าเข็มไข่อยู่ตรงไหน
้ ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับแล้วเราก็ดูดไข่ออกมาแล้วก็ให้นักวิทย์เอาไปดูในห้องแลบต่อไปคราวนี้เก็บไข่ที่เก็บออกมาหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบนี้
ค่ะ อ๋อเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ
ใช่อันนี้คือมองใต้กล้องขยายขยายเข้าไปก็จะเห็นไข่หน้าตาแบบนี้
อ๋อ
ICSI เนี่ยย่อมาจาก Intracytoplasmic Sperm Injection
ค่ะ
อืม
คือ essentially แล้วมันคือการปฏิสนธิ
ครับ
ก็คือการที่เราเอาสเปิร์มฉีดเข้าไปในไข่
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เพื่อที่ทำให้เกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้นอันนี้เรียกว่า ICSI แต่ถ้าเอาแบบเทคนิคแล้ว ICSI จริงๆคือแค่นี้
ครับ
แค่นี้
ใช่คือแค่การฉีดสเปิร์มเข้าไปในไข่
ก็คือพาน้องสเปิร์มเจาะไข่แดงให้เลยแล้วให้เขาไปผสมเอง
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้โหนี่คือแบบช่วยกันสุดๆแล้วทุกคน
อืม
ใช่แล้วก็หลังจากที่เราทำ ICSI เสร็จแล้วคือการฉีดสเปิร์มเข้าไปในไข่แล้วเนี่ยเราก็จะเลี้ยงน้อง
ครับ
ค่ะ
ในตู้อบในตู้ incubator
อ๋อ
อันนี้คือถือว่าเป็นลูกเราหรือยังคะ
ใช่ครับตามวันถูกต้อง
นี่ไง
นี่ทุกคนอันนี้
นี่ไง
อันนี้คือหลังจากปฏิสนธิ
ถือว่า นี่ก็คือลูกเราแล้วนะแต่ลูกเราเราได้เห็นจริงๆนะความพิเศษของการเทิร์นที่ทำเด็กหลอดแก้วอ่ะการที่เราได้เห็นลูกเราเนี่ย
ใช่
<laughs> ตั้งแต่แบบว่าเป็นเซลล์แบบปฏิสนธิวันแรกๆเลยทุกคนอย่างเงี้ย
ครับ
ถูกต้องครับ
อืม
ครับเราพบคุณหมอเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเจาะเลือดได้แล้วครับ
ค่ะ เจาะเลือดเตรียมตัวทุกคน
โอเคไปจ้า
ค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะพอปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอก็โอเคเราตกลงที่จะทำเด็กหลอดแก้วนะพี่อิงนะคะก็จะต้องไปเก็บน้ำเชื้อหรืออสุจินั่นเองนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ โอเคครับผมอันนี้ก็คือห้อง ตรวจสเปิร์มของที่นี่นะโอ้โหเก็บสเปิร์มนะฮะจะมีกระปุกอยู่นะฮะซึ่งก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานานะครับแล้วก็ตัวเนี้ยพี่จะต้องคัดสเปิร์มใส่ตัวเนี้ยเพื่อส่งคืนเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งล้างมือด้วย น้ำสะอาดเท่านั้นไม่ใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ใช้สบู่นะครับปรับได้ด้วย ไว้ไว้ <laughs> นี่นะฮะเออเนี่ยเขาก็จะมีหนังให้ อย่างเงี้ยจนกว่าจะเสร็จ สิ้นพิธีการ <laughs> พี่ก็เอาตัวเนี้ยพร้อมกับตัวเนี้ยใส่ไปตรงนี้ฮะแล้วก็คืนกับเจ้าหน้าที่ถึงตาพี่เฟิร์นแล้วต้องไปตรวจเลือด
ต้องไปตรวจเลือดก็คือทุกคนต้องไปตรวจเลือด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจเลือดดูฮอร์โมนนะคะในการก่อนที่
ครับ
อ๋อ
จะเริ่มกระตุ้นไข่ดูว่าฉีดยาไป
ครับ
อ๋อ
แล้วกี่วันกี่วันฮอร์โมน
อ
ครับ
ขึ้นืเท่าไหร่ก็จะดูจากเจาะเลือดค่าเลือดนะคะ
ม อ๋อ ก็
ได้เลยนะคะ เราได้มีการเช็คเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าพี่เฟิร์นแค่นี้
ค่ะ แค่นี้แล้วกันค่ะ
โอเค
หลังจากเจาะเลือดเสร็จนะคะ เราก็รอผลเลือดนะคะ ที่นี่ก็จะรอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็จะให้เรามานั่งรอตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีบริการน้ำดื่มน้ำผลไม้ชากาแฟฟรีนะคะทุกคน หรือว่าใครเนี่ยที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ ที่นี่ก็มีห้อง วี ไอ พี ด้วยนะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าได้เลยทั้งญาติพี่น้องสามีภรรยาอะไรเงี้ยที่มากับพวกเรานะ ก็คือเข้าได้หมดแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูห้องที่พี่คิดว่าทุกคนต้องตื่นเต้นนะ
นั่นคือ
นั่นคือห้องผ่าตัดทุกคน ห้องผ่าตัดที่นี่คือเราจะเข้าไปทำอะไรบ้างคะพี่ปอ
ตื่นเต้นแน่นอน
ก็จะมีหัตถการเก็บไข่ใส่ตัวอ่อนแล้ว
อืม
ครับผม
ก็ส่องกล้องเคลียร์โพรงมดลูกค่ะ ส่วนใหญ่ก็ procedure ก็ประมาณนี้
อ๋อ
ไอ ยู ไอ ก็ทำที่นี่เหมือนกัน
อ๋อรวมทุกอย่างในห้อง
อ๋อ
โอ อาร์ นี้เลย
งั้นเราจะพาทัวร์ห้องผ่าตัดที่บอกไงว่า
อืม
ห้องผ่าตัดเนี่ยน่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า
ก็จะมีที่พักคอยสำหรับสามี
อืม
ก่อนจะเข้าไปทำหัตถการนะคะ คือต้องเนี่ยใส่หมวกนะ แล้วก็ถอดชุดชั้นในอะไรออกให้หมดเครื่องประดับนี่เดี๋ยวลืมแหวนเนี่ยเครื่องประดับตุ้มหูนาฬิกาอะไรเงี้ยก็คือถอดออกให้หมดทุกคน
ค่ะในห้องผ่าตัดของเรานะคะ พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยอ๋อเราจะต้องเปลี่ยนชุดอะไรกันก่อนนะคะ ห้องรอผ่าตัดก็จะมีอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือจะต้องงดน้ำงดอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเก็บไข่ก็คือเราจะต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ ก่อนการเก็บไข่
อืม
มาถึงปุ๊บเราก็มานอนรอตรงนี้
นอนรอตรงนี้ค่ะ
อ่ะพี่จะนอนรอให้ดูเลย
ที่นอนรอผ่าตัดนะคะ ห้องรอผ่าตัดแล้วก็จะเป็นห้องพักฟื้นด้วย ก็คือหลังจากเก็บไข่มาเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ ก็มานอนรอตรงนี้นะคะ เพื่อ observe อาการหลังผ่าตัดเนาะ อย่างน้อยเราต้อง observe ประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนกลับบ้าน แต่ว่าถ้าในกรณีบางคนนะคะ เขาอาจจะแบบมีกังวลหรืออยากให้คุณแฟนอยู่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็จะมีห้องเป็น
ครับ
วี ไอ พี นะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
นี
อ๋อ โอ้โห่
โอ้บางคนกลัวมาก
อ๋อแสดงว่าพี่ก็เข้ามาได้เหรอครับแป้ง
ใช่ค่ะพี่อิงก็พี่อิงก็สามารถเข้ามาได้หลังจากที่เรา
อ๋อ
observe อาการของพี่เฟิร์นแล้วอย่างน้อยประมาณ สิบห้า นาทีแบบที่พี่เฟิร์นเขารู้สึกตัวดีแล้วเราก็จะไปเชิญพี่อิงเข้ามา แล้วก็ระหว่างที่
อ๋อ
observe เราก็จะมีกริ่งค่ะ ตรงนี้เผื่อแบบว่าอยากจะเข้าห้องน้ำหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมก็คือกดตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะไปดังตรงเคาน์เตอร์พยาบาลเมื่อกี้ค่ะ
อืม ครับ
ไปที่โรงพยาบาลนะทุกคนไม่ต้องเกรงใจนะถ้าเขามีกิ่งก็คือกดเรียกได้เลยไปแล้วเขาไปดูในห้องผ่าตัดของจริงอยู่ว่าเป็นไง
ครับ ไป โอเคครับผมเชิญเลยครับ
อ่ะพี่แป้งเชิญ
พี่เฟิร์นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องผ่าตัดของเราเนาะทั้งเก็บไข่แล้วก็ย้ายตัวอ่อนนะ
อืม เต้นนะรู้สึกดีๆก็
ตรงเนี้ยจริงๆพี่เข้าไม่ได้แล้วนะครับผมอันนี้เราขอเข้ามาดูนะฮะ
ใช่ใช่ นี่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับผม
มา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 ทุกคนตื่นเต้นหรือเปล่าห้องผ่าตัดจริงๆเป็นแบบนี้ทุกคน
ที่นี่ก็จะมีคุณหมอวิสัญญีเป็นคนดูแลตลอดการผ่าตัดค่ะ
อ๋อ ก็คือมีคุณหมอดมยา
อืม
ดูเรื่องการดมยาสลบเป็นคุณหมอเรื่องเอ่อมีลูกยากแล้วก็มีคุณพยาบาลอยู่ครบทีมเลยที่นี่ถ้าใครอยากรู้นะว่าขั้นตอนการเก็บไข่หรือว่าทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะจำลองให้ดูคลิปต่อไปแต่คลิปนี้เราพาให้ดูก่อนว่าห้องผ่าตัดโดยรวมเขาเป็นแบบนี้นะทุกคน
ครับ อืม อ่า
ต่อจากห้องผ่าตัดเลยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นห้องแลบที่ดูเกี่ยวกับตัวอ่อนนะคะ ทางนี้จะอยู่ติดกันเลย
โอ้
จะมีประตูกั้น
นี่คือเวลาเขาแบบว่าเก็บไข่ก็คือเอาใส่ตรงนี้
ใช่ค่ะ หลังจากเราเก็บไข่มาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาทิวไข่แล้วก็ใส่เข้าไป
อ๋อ
อ่านี่ตรงนี้ได้เลย
โอ้
ค่ะ
พอเราเก็บไข่ปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะย้ายไข่ของเราไปห้องนู้น ซึ่งก็คือจะจบอยู่ในกระบวนการแบบไซเคิลนี้เลย เห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่น่ากลัวเลย ใครมีแผนจะทำแบบว่าเด็กหลอดแก้ว หรือว่าจะไปเก็บไข่อะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะ พี่จะพาไปดูทุกขั้นตอนเลย ดูเครื่องมือเลยว่าเครื่องมือเนี่ยที่เขาจะต้องเก็บไข่เราจะต้องเข็มขนาดไหนน่ากลัวจริงหรือเปล่านะคะรอติดตามคลิปต่อไปใช่ไหมพี่อิง
ครับ ใช่ครับผมเราจะไปดูกันครับว่าไอ้ตัวจี๊ดจี๊ดเนี่ยที่เราบอกว่าเล็กมากๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะขยายใหญ่ให้ดูว่ามันวิ่งยังไงเราจะดูเลยว่าเขาเคลื่อนที่วันต่อวันแบบไหนแล้วก็
อ่า อ่า ขอบคุณพี่แป้งด้วยนะคะ
ได้ครับผม
อ่ะทุกคนเรามาแวะดูบางคนเกิดมาก็ไม่เคยตรวจภายในเลยนะ ว่าห้องเขาเป็นในหูที่นี่ที่นั่งไฮโซมาก นั่งเก้าอี้สบายๆ
โอ้เก้าอี้ดีจังเลยฮะนี่ฮะเขาก็จะมีจออัลตราซาวด์บอกซึ่งมันน่าจะเป็นจอเดียวกับจอนี้แหละ
จอเดียวกันใช่ไหมคะพี่ปอคือวิจารณ์จากคนที่เป็นเป็นพยเป็นอดีตพยาบาลด้วย แล้วก็เข้ารับการรักษาที่ต่างๆหลายที่อ่ะพี่บอกเลยว่าที่เนี่ยคือไฮโซมาก
ครับ ฮะ
แล้วก็มีจอให้เราดูเราไม่ต้องคอยชะโงกดูว่าคุณหมอคือคุณหมอต้องมาหันให้เราดูเงี้ย
ใช่สะดวก
เราดูไปปุ๊บเราก็ดูอ่ะ
สะดวกครับ
เวลาคุณหมอเขาทำอะไรปุ๊บอ่ะ
อืม
เราเห็นเลยอ่ะพอเราเป็นคนไข้เองเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราก็อยากจะรู้ว่า
ครับ
คุณหมอเขาทำอะไรกับตัวเราบ้างและข้างในเราเป็นอะไรคือมันลดความเครียดลดความกดดันแล้วบางทีนะตอนนั้นอ่ะอยากจะแบบรู้อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ถามคุณหมอตอนนั้นได้เลยอันนี้อะไรคะนี่อะไรคะเราก็แบบเห็นไปอ่ะพี่ว่ามันดีมากเลยตรงนี้นะ
อือหือ อืม ใช่